Hello everyone, welcome to English Genius Class นะครับ ขอต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับเข้าสู่คลาสภาษาอังกฤษของเรานะครับ วันนี้นะครับบทที่ 2 แล้วนะครับน้องๆ บทที่ 2 แล้วนะครับ บทที่ 2 นี้นะครับเราจะมาฝึกในส่วนของเสียง an นะครับ A N an นะครับ A N an นะครับพยัญชนะใดพยัญชนะหนึ่งนะครับ ที่จะมาสะกดกับ an นะครับ จะได้เป็นเสียงใหม่นะครับ จะได้เป็นเสียงอะไรนั้น วันนี้เราจะมาฝึกพร้อมๆกันเลยนะครับเรามาดูบทที่ 2 นะครับ บท an นะครับ A N an เนาะนะครับ บทที่1คำที่ 1 นะครับ เมื่อเสียง M นะครับ ตัว M นะครับ ตัว M ออกเสียง M นะครับ M ออกเสียง M นะครับทุกคน M ออกเสียง M นะครับ เมื่อ M นะครับ M มาบวกกับเสียง an นะครับ M บวกกับเสียง an M บวกกับเสียง an นะครับ จะได้เป็น man นะครับ M an man M an man นะครับ ไหนลองตามคุณครูสักสองครั้งนะครับ M an man M an man นะครับเก่งมากๆเลยนะครับ M an man นะครับ แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าผู้ชายนะครับ man แปลว่าผู้ชายหรือแปลว่าคนก็ได้นะครับคำที่สองนะครับ จะเป็นตัวอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับC อีกแล้ว เมื่อวานนะครับ คลาสที่แล้วเราเจอ C แล้วนะครับ C ออกเสียงว่ายังไงเอ่ย C ออกเสียงว่ายังไงเอ่ย C เสียง K ถูกต้องเลยนะครับ C เสียง K นะครับ C K นะครับ K บวกกับเสียง an นะครับ K บวกกับเสียง an นะครับ K an ออกเป็นเสียง can นะครับ K an can K an can นะครับ ไหนลองตามคุณครูสักสองครั้งนะครับ K an can K an can นะครับเก่งมากๆเลยนะครับ can แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่ากระป๋องนะครับ can แปลว่ากระป๋องนั่นเองนะครับ ต่อไปคำที่ 3 นะครับ คือคำที่ขึ้นต้นด้วยตัว P นะครับ P ออกเสียงว่าอย่างไรเอ่ย P ออกเสียงว่าอย่างไรเอ่ย P ออกเสียง P P P นะครับ P P นะครับ P บวกกับ an ของเรานะครับ บวกกับ an ของเราจะได้เป็นอะไรเอ่ย P an pan P an pan นะครับไหนลองตามคุณครูเนาะสักสองครั้งนะครับ P P P an pan P an Pan นะครับ เก่งมากๆเลยนะครับ pan แปลว่ากระทะนะครับ กระทะที่เราไว้ทอดไข่นะครับนะครับ ตัว V นะครับV นะครับ V เสียง V V เสียง V นะครับ V บวกกับ n ของเรานะครับ V บวกกับ n ของเราก็จะได้เป็น van นะครับ V and van V and van นะครับ ไหนลองตามคุณครูสักสองครั้งนะครับ V and van V and van นะครับ เก่งมาก ๆ เลยนะครับ van แปลว่า รถตู้นะครับ van แปลว่า รถตู้นั่นเองนะครับคำว่าขึ้นต้นด้วยตัว F นะครับ ขึ้นต้นตัว F นั่นเอง F เสียง F นะครับ F เสียง F นะครับ F บวกกับ n ของเรานะครับ บวกกับ n ของเราก็กลายเป็น F and fan F and fan นะครับ ลองอ่านตามคุณครูสักสองครั้งนะครับ F and fan F and fan นะครับ เก่งมาก ๆ เลยนะครับ fan แปลว่าอะไรเอ่ย What does this mean นะครับ F แปลว่าอะไรเอ่ย F แปลว่า พัดลมนั่นเองนะครับเก่งมาก ๆ เลยนะครับ ครบแล้วสำหรับ 5 คำของเรานะครับ ในส่วนของหมวด and นะครับ หมวด and นะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะครับว่าหมวด and นะครับ เมื่อสักครู่นี้มีคำว่าอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลย พร้อม ๆ กันนะ ออกเสียงพร้อม ๆ กัน พร้อม ๆ กับคุณครูเลยนะครับ ไปเลย M นะครับ M and man K and can ต่อไป P and pan next V and van and the last one is F and fan เก่งมากเลย See you again next class. Don't forget to read it at your home. Don't forget to repeat it again and again. Practice by yourself นะครับ สามารถฝึกฝนได้ที่บ้านนะครับ ง่ายๆเลย ด้วยการเปิดคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฟังทุกวัน ฝึกทุกวัน ง่ายนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวน้องๆก็เก่งภาษาอังกฤษกันแล้วนะครับ See you again next class. Goodbye.